สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางลาวสามัคคีของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนแปด สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันค่ะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจ้า งวดของวันที่ ยี่สิบแปด เดือนแปด สองห้าหกสี่ นะคะ ผลที่ออก ห้าศูนย์สาม กับ เจ็ดห้า ค่ะ แอดต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ใครที่ตามแนวทางลาวสามัคคีของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ หลุดค่ะเพื่อนๆจ้า มีแต่ สามเจ็ด นะคะ ศูนย์สามสามศูนย์ ก็ไม่มีค่ะ มีแต่ สามหนึ่งสามสอง ค่ะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนงวดที่แล้วนะคะ ก็เข้าบนเข้าล่างมา เพิ่งจะมาหลุดนะคะเพื่อนๆจ้า ตารางกำลังวันแอดก็ลืมเอาลงให้นะคะเพื่อนๆจ้า แล้วก็สามตัวก็ไม่ได้ลงให้นะคะ มีพี่คนหนึ่งนะคะ เอฟ ซี คนหนึ่งค่ะ ทักเข้ามาถามในคอมเมนต์เนาะว่าตารางกำลังวันก็ลืมลงให้กับเพื่อนๆจ๋า ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนแนวทางลาวสามัคคีนะคะ ของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนแปด สองห้าหกสี่ นะคะ แอดให้เด่นแปด เด่นศูนย์ เด่นสี่ วิ่งรูดนะคะ ตารางกำลังวันก็จะมี แปด สอง สี่ ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ก็ลองจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยค่ะ หรือว่าเอาตัวเด่นนะคะ ไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ สามตัวนะคะ ก็จะมี ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนสองตัวนะคะ ก็จะมี แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด หก นะคะ สาม สอง เก้า สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง นะคะ แปด ห้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง และก็ สี่ หก ค่ะ ส่วนตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะเป็น แปด สอง แปด สี่ แปด หก เก้า สอง หก ศูนย์ แปด ศูนย์ นะคะ แปด ห้า สี่ ศูนย์ แล้วก็ สี่ หก ค่ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะ คำนวณตามสูตรนะคะเพื่อนๆ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ เลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ